สวัสดีค่ะฐิติรัตน์ ตะเภานะคะ ที่ปรึกษาการขายของสยามนิสสันแม่สอดสาขาตากนะคะ
ค่ะช่วยอธิบายหลักการทำงานของเทคโนโลยี e-power ให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่าระบบการขับเคลื่อนรถยนต์ด้วย e-power นะคะ เป็นการขับเคลื่อนรถยนต์ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ไม่ต้องชาร์จจากภายนอกเลยนะคะ เครื่องยนต์จะทำหน้าที่ปั่นไฟเพื่อสร้างกระแสไฟไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ส่งไปยังมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ขับเคลื่อนตลอดเวลา เครื่องยนต์จะทำหน้าที่อย่างอิสระ จากระบบขับเคลื่อนนะคะ โดยมุ่งเน้นการผลิตกระแสไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ค่ะ ระบบ e-power กับระบบไฮบริดต่างกันอย่างไรคะ
ถ้าเป็น e-power นะคะ ล้อจะหมุนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ในการปั่นไฟฟ้าเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่เท่านั้นนะคะ ส่วนไฮบริดเนี่ย เครื่องยนต์จะเป็นตัวการขับเคลื่อนหลักนะคะ และ และมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นการช่วยเสริม ในช่วงเวลาที่ต้องการนะคะ อย่างเช่นพวกการเร่งออกตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ เครื่องยนต์ ของ e-power เนี่ยมันจะอัตราการเร่งที่ดีกว่า แล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่า
ค่ะ แล้วปุ่ม อี วี มีหน้าที่ทำอะไรคะ
ปุ่ม อี วี โหมดในรถยนต์นะคะ ใช้สำหรับในการขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะคะ ซึ่งจะช่วยให้รถเงียบและประหยัดพลังงานนะคะ การกดปุ่ม อี วี ค้างไว้เนี่ยจะไปเปลี่ยนเป็นโหมดชาร์จเพื่อให้เครื่องยนต์ ชาร์จแบตเตอรี่สำรองไว้ล่วงหน้าเหมาะสำหรับขับในระยะสั้นๆ หรือช่วงที่ต้องการความเงียบหรือขับเข้าหมู่บ้านในยามวิกาล
ค่ะ แล้วตัวระบบ e-pedal นะคะ คือระบบอะไรอะคะ
ระบบ e-Pedal นะคะคือเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถยนต์ได้นะคะ โดยใช้คันเร่งอย่างเดียว ทั้งการออกตัว เร่งความเร็วลดความเร็วนะคะ โดยเมื่อผู้ขับขี่เนี่ยผ่อนเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถจะชะลอความเร็วไว้ อัตโนมัตินะคะ เทคโนโลยีจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายลดความลดการเหนื่อยล้านะคะในการขับขี่เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานในรถยนต์ไฟฟ้าด้วย